พื้นที่ของผมจะต้องทำข้าวกล่องไว้เนี่ย 1,600 กว่ากล่อง ผมก็ดำเนินการเสร็จครับแต่ทางจังหวัดก็ ตั้งรับ เพื่อจะนำอาหารส่วนนี้ไปในส่วนที่จะต้องไปบริการประชาชน ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วครับ หรือจะทำให้ดีกว่านี้อย่างไรนั้น ก็อาจจะช่วยกันคิดอีกนิดหนึ่ง ถ้าไม่เอามารวมกันที่นี่ พื้นที่ของผมอาจจะเดินทางไปที่ทวีวัฒนาเองก็ได้
คือมันอย่างเงี้ยวันละหมื่นนะ วันละ20,000มื้อละหมื่นเนี่ย ถ้าเราสมมุติว่า1 วันเนี่ยมีทั้งหมด7 อบต.เนี่ย จะต่างคนต่างทำเข้าไปเนี่ยผมว่ามันถ้าจะลำบากมากโหแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะสิ้นเปลือง ในเนี้ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องคุยกันอยู่นิดนึงว่าเราจะมีคนรับจ้างไหม ถ้ามีคนรับจ้างเขาไปทำตรงใกล้ๆทวีวัฒนาเลยหรือเขตนครปฐมที่10ผมว่าเราจ้างเขาไปเลย นายกทำ10,000 กล่องเนี่ยแต่อบต.ช่วยได้1,000 กว่า 2,000 มีทั้งหมด7 อบต.เนี่ยก็อบต.ก ว่าจ้าง นายก 2,000 กล่องอบต.ขอว่าจ้างนายกอีก 3,000 กล่องสรุปแล้วนายกทำ 20,000 กล่องเนี่ยก็มีอยู่7 อบต.แต่ละอบต.ก็เป็นคอนแทคเฉพาะในส่วนของตัวเองที่ตัวเองจ่ายเงินผมว่าถ้าเป็นลักษณะนี้มันจะสะดวก เพียงแต่อบต.จ่ายเงินไปแล้วก็จะมีเอกสารตกลงซื้อตกลงจ้างเซ็นตรวจรับของแต่ละคนจะในจำนวนที่ตัวเองมีสตังค์ มันก็ต้องเป็นรูปนั้นหรอก ก็จะสะดวกแล้วท่านก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรไปเลยแต่ถ้าท่านจะไปท่านไปช่วยเขามอบในจุดนั้นเลยก็ได้แล้วก็ถือป้ายประชาสัมพันธ์ซึ่งจังหวัดจะต้องทำป้ายอะไรตรงนั้นอยู่แล้ว
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ครับ ครับเชิญนะ
ผมว่า จะได้กระชับขึ้นนะครับ พวกผมมีหน้าที่ทำกรรมวิธีเบิกจ่ายให้ได้ อันนี้เอานี่เป็นประเด็นก่อนผมจะจ้างใครก็ได้ในพื้นที่แต่เรารู้กันภายในว่าเรารู้กันอยู่ในห้องนี้ว่าเอาละเป็นไปได้ไหมให้อาชีวะเป็นเจ้าภาพ หลักเลยเพราะว่ามันอย่างนี้ครับมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องทำนะมันอยู่เรื่องการขนย้ายอีกเรื่องการกำหนดจุดที่จะไปกระจาย ข้าวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอบต.แต่ละแห่งไปทำแล้วขนกันไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ในวิธีบริหารจัดการแต่อบต.สามารถไปช่วยได้อย่างเช่นวันนี้อาชีวะเอาของไป10,000 กล่องปุ๊บอบต.ไปช่วยกันแจกของเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยไปได้ แต่ไม่เห็นด้วยกับการที่บอกว่าอบต.ใครไปทำหรือเทศบาลทำให้มีเจ้าภาพหลักเลยในการทำเดี๋ยวพวกผมมีหน้าที่หาคู่สัญญาเองอะไรถึงเวลาผมก็เอาเงินไปให้นะครับอันนี้คุยกันแบบเปิดอกเลยครับ
ขอบคุณครับก็เป็นหลักการเหมือนกับที่เชียงรายเชียงใหม่ ถามไอ้นั่นเขาก็ไปทำอย่างเงี้ยพอถึงเวลา20,000ขึ้นเครื่องบินมาเลย แล้วก็เสร็จไปลงเสร็จปุ๊บก็มีคนมารับเข้าพื้นที่แจกหลักสี่ดอนเมือง
ครับขออนุญาตท่านประธานครับ ขอทบทวนนิดนะครับคือ เราต้องมีการวางแผนนะครับสมมติว่า เทศบาลนะครับ หัวสะพานเนี่ย400,000 บาท ซึ่งเราจะตกลงราคาจ้างได้ไม่เกิน100,000 บาทตามทั่วไปนะครับสามารถ ตกลงจ้างได้แต่ว่าหากว่าเกิน100,000 บาทแล้วระเบียบมันจะต้องว่าตามที่ว่าสอบราคาจ้างเราต้องวางแผนไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยสอบราคาว่าใช้ระเบียบกี่วันด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องพูดให้ชัดเจนว่าวิธีการหนึ่งที่มาของเงินอนุมัติโดยวิธีใดสองวิธีจ้างนี้สามารถทำสัญญากับใครก็ได้นะครับเช่นแล้วก็เอาให้ทางอาชีวะทำอย่างนั้นก็ถูกต้องหรือว่าเราจะทำเองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าหากว่าเกิน100,000 บาทต้องสอบราคาตามระเบียบผมไม่ทราบว่าใช่หรือไม่ครับแล้วจะดำเนินการได้อย่างไรผมว่าหนึ่งที่มาของเงินอนุมัติอย่างไรให้ชัดเจนสองวิธีการจัดซื้อจัดจ้างเกินผ่าน100,000ทำได้หรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่ว่าผมเนี่ย ใจเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับที่ว่าอยากจะช่วยนะครับ ทุกคนมีใจอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ผมขอนำเรียนว่า เทศบาลนำร่องเลยนะครับหัวสะพานผมขอระยะหนึ่งมื้อนะครับหนึ่งมื้อก็เป็นเงิน300,000 บาท นะครับเห็นบอกว่าอีกเหลืออีก100,000 บาทที่ผมยกให้บ้านหม้อไปนะครับเพราะผมมีการบริหารจัดการที่ดีสามารถอนุมัติได้ครับผมยกให้100,000 บาทครับบ้านหม้อรับไปก็เป็นสิ่งเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ เดี๋ยวยกเว้นวิธีพิเศษได้เลยครับ
เดี๋ยวผมปรึกษานิดนึงคือ มันแนวทางการทำอาหารมีสองแนวทางครับแนวทางแรกก็คืออาจจะมอบให้อาชีวะเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ นะครับแล้วก็ขนไป ส่ง เมื่อวานนี้เราก็คุยกันในจุดนี้นะครับแต่แนวทางนี้จะต้องใช้คนใช้อะไรต่างๆมหาศาลนะครับแล้วมันมีแนวทางที่สองคือ ไปหาจ้างที่นครปฐมที่ใกล้ทวีวัฒนาเลยนะครับซึ่งแนวทางเนี่ยเราก็มอบหมายให้ผู้รองประธานหอการค้าเนี่ยไปหาข้อมูลมา ลองถามลองฟังดูทั้งสองวิธีนะครับวิธีของอาชีวะเนี่ยถ้าทำที่นี่ไปส่งจะต้องใช้คนใช้รถใช้ลาอะไรเท่าไหร่และต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าข้าวนะจะไปถึงที่นู่นนะครับอีกวิธีหนึ่งคือวิธีที่ ไปหาจ้างอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลยพอทำเสร็จปุ๊บนะนัดหมายทวีวัฒนาเอารถทหารมารับที่จุดที่ทำกับข้าวเอาไปเลย ลองดูวิธีไหนจะบริหารจัดการได้สะดวกกว่ากัน เอาเชิญผู้แทนหอการค้าครับท่านชี้แจงหน่อยครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานท่านผู้นำอบตและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ตามที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดเมื่อวานนี้ก็ได้ติดต่อทางนครปฐมไว้2ราย ซึ่งเป็น ที่เชื่อถือได้แล้วก็คิดว่าน่าจะสะดวกกับพวกเราก็นำเรียนที่ประชุมแล้วก็ให้ที่ประชุมพิจารณาดูรายแรกนี้ก็ทำให้โครงการ Miracle of the Light ของทูลกระหม่อมปัจจุบันทำอยู่แล้วซึ่งเขาสามารถรับได้แล้วก็อยู่ในพื้นที่นครชัยศรี อีกรายหนึ่งก็พวกเรารู้จักดีคือพรสวรรค์ เขาจะไปตั้งเต็นท์ในจุดที่ใกล้ที่สุดโดยที่ให้เราหาเต็นท์หาน้ำหาไฟให้เขา ตรงนี้เนี่ยเรื่องสถานที่เมื่อวานได้นำเรียนกับท่านรองวรชัยไว้แล้วว่านายกเทศมนตรีอ้อมใหญ่เขาบอกยินดีบริการเรื่องสถานที่เรื่องเต็นท์เรื่องน้ำเรื่องไฟเขาให้ฟรีทั้งหมดตรงนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นความคืบหน้าแล้วราคาเขาทำได้ในราคากล่องละ25 บาท อันนี้ไม่รวมน้ำซึ่งเขาบอกว่าเขาอยู่ในพื้นที่เขารู้ดีว่าบางทีเนี่ยน้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงไปทั้ง 20,000 กล่อง ใน 10,000 กล่องเนี่ยอาจจะมีน้ำไปสัก 1,100 500 เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาน้ำท่วมนี้เขามีการตุนในระดับหนึ่งแล้ว แล้วบางทีเนี่ยเขาลอยคอมาเขายกข้าวขึ้นเหนือหัวเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอยากได้ข้าวมากกว่าแล้วของเขาเนี่ยเขาจะใช้ระบบเดียวกับการบินไทยเลยคือเขารายใหญ่เขาใช้ข้าวนึ่งทีเป็น 20-30 ถาด เขาไม่ได้ใช้หุงเขาบอกว่าในกรณีของหุงเนี่ยมันไม่ทันอย่างหนึ่งแล้วก็มาตรฐานมันไม่ดี ก็คงเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วก็เรื่องการรับการส่งเมื่อวานท่านรองประสานกับผอ.เขตแล้วเขามารับในจุดที่เขารับได้แล้วใกล้ที่สุด ขอบคุณค่ะ
นี่คือแนวทางหนึ่งนะครับซึ่งทางใต้ทวีวัฒนา จากตรงนั้นไปถึงเขตทวีวัฒนาไม่เกิน1 ชั่วโมงถึงแล้ว นะครับแต่ถ้าทำของเราเนี่ยกว่าจะไปถึงทวีวัฒนา3 ชั่วโมงมั้งกว่าทวีวัฒนาจะเข้ามาอีก และอย่างต้องใช้กำลังคนกำลังแรงอะไรของเราเนี่ยมหาศาลนะครับต้องใช้คนเท่าไหร่20,000 กล่องท่านอาจารย์ครับ20,000 กล่องเนี่ยถ้าทำเองเนี่ยต้องใช้คนทำเท่าไหร่
พอดีเมื่อวานดิฉันไม่ได้เข้าประชุมนะคะต้องไปดำเนินการเรื่องโรงเรียนสร้างโรงเรียนตชด คือเท่าที่ท่านรองผู้อำนวยการเข้าประชุมแทนได้รายงานในที่ประชุมก็ดิฉันพยายามจะ ลำดับเหตุการณ์ว่าวิธีการปฏิบัติของเราที่ต้องใช้คนจำนวนเยอะเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้อาหารเสียแล้วเราเดินทางตอนตี 4นะคะกำลังเครื่องมืออุปกรณ์ของวิทยาลัยขณะนี้ที่สามารถที่จะผลิตได้เนี่ยนะคะ ก็คงจะกำลังความสามารถถ้าในเงื่อนไขว่าเราทำตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ส่งตอนเช้าตี 4เนี่ยก็ได้แค่ 5,000 ต่อมื้อที่จะสนับสนุนได้ นะคะก็คืออย่างดีที่สุดแล้วคือการหุงข้าวโดยใช้หม้อสตีมต่างๆเนี่ยจำนวนของอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ขณะนี้เนี่ยแต่ส่วนที่ว่าที่ต้องใช้คนจำนวนมากก็เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาการผลิตสั้นนะคะแล้วก็ส่งของให้มันสดและ ใหม่แล้วก็ไม่บูดเสียเนี่ยก็คือศักยภาพของการผลิตของวิทยาลัยมีแค่นั้นซึ่งจะต้องไม่ได้รบกวน อุปกรณ์จากที่อื่นแต่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่หอการค้า ได้ใช้วิธีการที่บอกว่าถ้าอยู่ใกล้พื้นที่แล้วก็สามารถประกอบเลี้ยงแล้วก็ส่งได้เร็วดิฉันว่าประหยัดในเรื่องของพลังงานเรื่องของคนเรื่องของยานพาหนะเรื่องของความสะดวกต่างๆเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเพราะเราอยู่ในพื้นที่เคยประสบแบบนี้มาแล้วเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้เยอะแล้วก็สามารถทำได้ในวงเงิน 25 บาทต่อ 1 กล่อง การที่วิทยาลัยได้งับงบประมาณ 30 บาทต่อ 1 กล่องนี้เนื่องจากว่าเป็นเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ให้ซึ่งใน 30 บาทนี้เราไม่ได้รวมเฉพาะอาหารนะคะเรารวมทั้งน้ำดื่ม รวมทั้งค่าโสหุ้ยต่างๆค่าแก๊สค่าน้ำมัน ค่าอะไรที่จะต้องเอามาประกอบในการทำอาหารขึ้นมาแต่ถามว่าใน 30 บาทนี้ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เป็นผู้รับจ้างแบบที่เอากำไรขาดทุนเรียกว่า ทำได้นะคะแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งกับท่านรองผู้ว่าว่าถ้าเราหาจุดในแผนที่เราตั้งเอาไว้อยู่ใกล้ที่จะส่งอาหารได้เนี่ยเป็นเรื่องดีที่สุดค่ะถ้าสนับสนุนได้นะคะและทางวิทยาลัยก็ยังยินดีถ้ายังมีให้เราช่วยได้เราก็ขอผลิตได้ประมาณ 5,000 กล่องและเราจะดูศักยภาพว่าถ้าเราสามารถบริหารจัดการโดยที่วิทยาลัยไม่ต้องเป็นผู้ไปนำส่งเองเนี่ยเราอาจจะผลิตได้มากกว่านั้นก็ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมดูละของทางท่านทำต้องใช้คนเยอะแล้วต้องมีรถไปส่ง มันตามจุดนั้นมันจะเสียอะไรเยอะและอย่างหนึ่งก็คือทำมันไม่ได้กำไรก็คือเท่าทุนที่ทำใช่ไหมฮะ คือแต่ถ้าแบบที่ทางท่านผู้แทนว่าเนี่ย มาจ้างเขาตรงนครปฐมเลย นะครับกล่อง25 บาทอาหาร2อย่างนะครับ25 บาทอาหาร2อย่างนะครับ แล้วพอเสร็จเนี่ยนัดหมายทวีพัฒนาเอารถทหารมารับตรงจุดนั้นเลยเราไม่ต้องอะไรเลยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าตัวแทนนายกเนี่ยอยากจะไป present อะไรก็ไปทำพิธีมอบกันตรงหน้าแถวนั้นเลยก็ได้เราขับรถเราไปเองแล้วไปมอบกันเสร็จแล้วเราขับรถกันไม่ต้องขนข้าวขนปลาไปเพราะตรงนั้นเขารับผิดชอบ แล้วรายที่ท่านติดต่อนี่ท่านยืนยันว่าเชื่อใจได้ไว้ใจได้ใช่ไหมครับในเรื่องของอาหารการกิน
ก็อย่างพรสวรรค์นี่ชาวเพชรบุรีก็การันตีได้อยู่แล้ว ทีนี้ที่ให้เลือกสองรายเนื่องจากว่าอีกรายหนึ่งเนี่ยก็เป็น นายกสมาคมผู้ประกอบการ ร้านอาหารของจังหวัดนครปฐมการันตีให้ ตรงนั้นเมื่อสักครู่ได้นำเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านรองแล้ว รายละเอียด ของอีกรายที่ไม่ใช่นคร พรสวรรค์เนี่ยก็ทำให้โครงการ Miracle of the Life เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะการันตีได้ ในกรณีที่ราคา 25 บาทเนี่ยขออภัยท่านผอ.อาชีวะไม่ได้เกี่ยวกับว่าถูกกว่าอะไรกว่า แต่ว่าเดิมเขาก็จะรับที่ 30 บาท เราก็บอกว่า budget เรามี 25 บาท ขอให้ช่วยกันทำแล้วก็เขาอยู่ในพื้นที่ แล้วก็อย่างที่ท่าน รอง อาชีวะได้เข้าเมื่อวานเนี่ยว่า สินค้าของนครปฐมเนี่ย แพง แต่เขาก็จะช่วยทำให้ แล้วก็เขาการันตีเรื่องคุณภาพ ทีนี้ตรงนี้ก็อยากจะฝากอบตทั้งหลายว่าในเมื่อเราเป็นเจ้าของงบ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะต้องเข้าไปดูแลไปกำกับด้วย ก็อย่าปล่อยให้เขาทำ คนเดียว เพราะเรามีบุคลากรมีคนมีฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างมีเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันช่วยกันทำค่ะคนละไม้คนละมือก็คงสำเร็จ แล้วก็คงจะได้อาหารที่มีคุณภาพไม่เสียชื่อจังหวัดเราขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานครับว่าคุยกันมานานแล้วพอจะรู้เรื่องแล้วนะครับ โดยปกติของเราเองเราก็ไม่ใจไว้ท่านเราแต่ท่านกำลังอยู่ว่าหาข้อยุติเลยว่าให้กันหรือไม่ให้ให้แล้วจะให้ใครทำนะครับเดี๋ยวมันจะได้จบเลยเพราะคะแนนของเราถามแล้วทุกคนก็พร้อม อบตเล็กๆอย่างพวกเราเราก็พร้อมแต่ว่า ขณะนี้มีคนจะทำเราไปคุยมีเงินให้แล้วมีคนทำแล้วเดี๋ยวก็หาข้อยุติแล้วว่าจะเอากันยังไงส่วนวิธีการนั่นแหละท่านกำลังอยู่ว่าท้องถิ่นจังหวัดต้องเป็นตัวกลางหนึ่งที่จะบอกให้เราทำยังไงมันจะกระชับขึ้นไม่ใช่โยนภาระให้พวกเราไปคิดเองเองก็เป็นปัญหาท่านเองท่านก็ต้องบอกด้วยทำอย่างนี้อย่างนี้มันจะได้กระชับขึ้น นะครับเพราะว่าได้เวลาแล้วล่ะครับท่าน
ครับ เชิญท่านนายกนคร
ขออนุญาตท่านประธานผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเสนอแนวทางเพื่อจะได้กระชับยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยากให้ท่านรองผู้ว่านั้นแต่งตั้งและทำงานนะคะดิฉันเสนอว่าในวันหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีหลายอบตซึ่งต่างคนต่างทำเนี่ยอาจจะค่อนข้างยุ่งยากในเรื่องของการที่จะนำมาส่งในเรื่องของเวลาแล้วก็การออกนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แต่ละวันที่อบตรับผิดชอบคุยกันว่าจะไปจ้างใครไม่ว่าจะเป็นอาชีวะหรือโต๊ะจีนพรสวรรค์หรือจะทำเองนะคะ ก็เป็นวันๆไปหมายถึงว่าก็ เพราะว่าอบตแต่ละวันก็มีการรับผิดชอบของอย่างกรณีวันที่ในนี้เขียน55น่าจะเป็น54ทั้งหมดนะคะ ก็ ไปคุยกันของแต่ละวันว่าทำที่ไหนนะคะ แล้วเรื่องของการขนส่งก็น่าจะให้เป็นชุดของทหารนะคะ หรือตชดรถที่จะไปส่งเพราะว่ามันสะดวกนะคะ แล้วก็มารวมกันที่กาชาดก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากจะให้ไปลักษณะแบบนั้น
คืออย่างเนี้ยเวลานี้ผมกำลังจะถามมติอยู่เหมือนกัน คือทาง ท้องถิ่นนะไม่ว่าอบตเทศบาลที่เป็นเจ้าภาพแต่ละวันก็อาจจะตั้งคณะทำงานอย่างที่ว่าตะกี้ แต่เวลานี้อยากจะได้ มติจากเราเนี่ยว่า เราจะจ้างที่เดียว เลย จะสะดวกกว่าไหม ไอ้25 บาทเนี่ยทำตรงนู้นเลย เพราะไม่งั้นการขนส่งอะไรเนี่ยผมว่ามันก็เป็นภาระอย่างที่คุยนะ
ท่านครับ
เชิญ
ขออนุญาตครับ
ก่อนที่จะลงมติผมขออนุญาตได้ข้อมูลเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้ผมเสนอว่าให้ทหารหรือตำรวจเนี่ยส่งแต่ปรากฏว่าท่านไม่มีกำลังฮะกำลังไปอยู่ในพื้นที่หมดแล้วตอนนี้ฮะ
ก็สรุปไม่มีคนไปส่ง
คือวิธีเนี่ยนะ ไปจ้างเขาที่นู่นนะ เราไม่เหนื่อยอะไรเราเลยเราไม่ต้องขนเลย นะและจากนู่นเราก็ไม่ต้องขนไปทวีวัฒนาเราประสานทวีวัฒนาเนี่ยให้เขามารับเอารถทหารมารับที่ตรงนั้นเลย คือของเราทำเพียง ตั้งกรรมการแต่ละวันแล้วไปยิ้มยิ้มตอนส่งมอบให้เขาเท่านั้นเอง นะครับเราจะไม่เหนื่อยอะไรเลยนะครับเราเพียงแต่ทำไวนิลไปอันหนึ่งว่าอาหารเนี่ยจากจังหวัดเรานะครับแล้วเวรใครวันไหนวันนั้นน่ะคณะกรรมการของท้องถิ่นนั้นก็คือไปส่งมอบนะครับมีไวนิลไปแต่ละอันไปส่งมอบนะครับอย่างวันเนี้ยเป็นของนายกหมีนายกหมีก็ไป อีกวันเป็นของนายกนฤมลนายกนฤมลก็ไป นะครับ แค่นั้นเอง มันไม่เหนื่อยด้วยนะครับ แต่ทำที่เนี่ยผมว่ามันจะเหนื่อยมากมายมหาศาล เชิญครับท่านนายกระวี
ครับกราบเรียนท่านประธานครับผมก็เห็นด้วยนะครับที่จะไปจ้าง ผู้ประกอบการส่งอาหารในพื้นที่ประเด็นก็คือว่าเอกสารในการสั่งซื้อจัดจ้างที่จะส่งให้แต่ละอบทแล้วการเบิกจ่ายจะไม่พร้อมกันแน่นอนต้องทำข้อตกลงว่าเงินที่ผู้ประกอบการจะได้รับเนี่ยได้เป็นก้อนหรือไม่เพราะผมเชื่อว่าแต่ละท้องแต่ละอบทที่กำหนดไว้แต่ละวันเนี่ยเชื่อว่าการเบิกจ่ายต้องไม่พร้อมกัน ที่สำคัญหนึ่งผมอยากที่ท่าน นายกรัฐมนตรีพูดถึงก็คือ ตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อหนึ่งรวบรวมเอกสารส่งให้แต่ละอบท เอกสารในการจัดซื้อจัดจ้างของ ผู้ประกอบการ จะต้องมาประกอบเอกสารในการเบิกจ่าย เพราะฉะนั้นสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องทำความเข้าใจว่าเงินเนี่ยแต่ละอบทเชื่อว่าส่งไม่พร้อมแน่นอน ประการที่หนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้เรื่องเอกสารเนี่ยประสานเรื่องเอกสารให้ได้ครับการจัดซื้อจัดจ้าง
คืออย่างนี้นะครับในเรื่องของเอกสารเนี่ยอยากให้ท้องถิ่นจังหวัดเป็นแม่งานรวมทั้งการดีลติดต่อกับ สถานที่ประกอบอาหารซึ่งทางนี้ก็ติดต่อนะครับและเป็นแม่งานที่จะทำสัญญากับส่วนราชการท้องถิ่นไหนท้องถิ่นไหนเนี่ยเป็นแม่งานในเรื่องนี้เลยคืออำนวยความสะดวกให้กับทางท้องถิ่นเขา นะครับ เชิญครับ
ครับผมขอ เสริมอีกนิดนะครับ จากฟังจากหลายๆท่าน นะครับก็จะมีข้อสรุปกันแล้วนะครับว่าถ้า ทุกท่านเห็นด้วยผมเชื่อว่าเห็นด้วยนะครับแต่ในส่วนของวิธีดำเนินการเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับจากที่เราไล่กำหนดมาแล้วเนี่ยบางท้องที่หรือบางพื้นที่ถ้าอย่างฟังอย่างของทางท่ายางเนี่ยท่านนายกก็คืออาจจะสะดวกในการจัดทำโดยการใช้พื้นที่ คนจ้างทางนี้แต่ตรงไหนที่ไม่สะดวกที่จะใช้ของ ผู้รับจ้างแถวของคอนสวรรค์อะไรนั้นก็ได้คือประสานกันนะครับแต่ว่าท้องที่ดำเนินการเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าเดียวนะครับมันจะมีหลายๆเช่นอบตบางอบตก็มี 5-6 อบตคุณลองคุยกันดูว่าคุณสามารถทำได้ไหมตรงนั้นแต่ตรงไหนที่เขาไม่พร้อมที่จะทำเขาจะจ้างในโซนของทางนี้ก็ประสานกับท่านรองประธานสภา อุตสาหกรรมนะครับว่า เราจะ จ้างของทางเนี้ยของเงินที่เราทำเนี่ยจ้างของที่นึงแต่บางที่เขาอาจจะพร้อมนะครับว่าในพื้นที่เขาก็อาจจะจ้างคนในพื้นที่ทำก็ได้ครับร้านนี้500 500 500มันก็อาจจะ
คืออย่างนี้ สมมติว่า นัททวีวัฒนาเขามารับข้าวมื้อเที่ยงนะตอน 10 โมง นะ ไปจ้างทำนครปฐม 15,000 15,000ก็พร้อม 10 โมงแล้วของท่านจะต้องขนจาก ต้องทำตี 4ขน เพื่อให้ไปถึง 10 โมงเนี่ยมันจะแมทเวลากันไหม นะ ในขณะที่ของเขาเนี่ยเพิ่งเสร็จมาสดๆเลย แล้วไปเที่ยงไปกินได้เลยแต่ของท่านเสร็จมา3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่แล้ว มาอีก2 ชั่วโมงไปถึงชาวบ้านจะบูดไหมก็ต้องดูตรงส่วนนี้ด้วย คือผมมองว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะผมถามครับไม่มีกำไรเลยครับท่าน อย่าเหนื่อยแรงกันเลยท่านให้เขาทำไปเลยดีกว่า
ท่าน ประธานครับผมขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตสรุปในส่วนของอบตเลยนะครับพอดีหลายท่านชูมือบอกจะไปรดน้ำสังกันครับ จะไปงานแต่งงานบ้างไปงานกฐินบ้างนะครับ ในส่วนของอบตเนี่ยเอาว่าขอว่าให้ท้องถิ่นช่วยทำแบบฟอร์มเรื่องเอกสารคู่สัญญาที่จะทำกับสมมุติว่าจะไปทำที่นครปฐมทำที่ไหนยินดีทุกที่ครับ ขอว่าให้จบง่ายๆเลยแล้วก็ เรามีหน้าที่ทำฎีกาเบิกงบประมาณให้ตามที่ท่านร้องขอมานะครับเอาอย่างนั้นขอขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับมันจะได้จบแล้วก็ส่วนของผมก็เชื่อว่าพี่น้องเทศบาลก็คงคล้ายๆกันมองเพียงเรื่องวิธีปฏิบัติแค่นั้นนะครับเพราะว่าไอ้การ 25,000 กล่องผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่ของง่ายๆเราอาจจะไปเป็นลักษณะเหมือนกับเจ้าภาพวันนี้กลุ่มนี้ไปช่วยกันแจกของกลุ่มนี้ช่วยไปแจกของผมคิดว่าแค่นั้นพอแล้วครับพวกเรา เพราะว่าเราก็ยังมีศูนย์พักพิงที่พวกเราต้องดูแลกันอีกนะครับท่านครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนแล้วก็ในส่วนของอบตก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ครับนั่นจะตั้งคณะทำงานในแต่ละวันนะครับหน้าที่ไปกำกับดูแลการทำอาหารแล้วก็ส่งมอบนะครับเป็นชุดๆเลยชุดหนึ่งก็ประมาณ5 คนนะครับ
ขออนุญาตครับผมนายสมานชัยเสนายอำเภอท่ายาง ฟัง
ตลอดแล้วผมขออนุญาตที่เพื่อให้ทางอบตทางเทศบาลสบายใจด้วยในการทำงาน ผมอยากให้จังหวัดเนี่ยสั่งการชัดเจนเลยนะครับ ว่าให้ดำเนินการอย่างไรเพราะตอนนี้ฟังเสียงแล้วอบตก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าฟังเสียงกันแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องวิธีการผมว่าจังหวัดรับผิดชอบให้ทางอบตสักนิดหนึ่งในการสั่งการไปเลยว่าให้ทำอย่างไรเพราะตอนนี้ฟังเสียงเรายอมรับว่าพร้อมที่จะจ่ายเงินกันสั่งการว่าให้ทำอย่างไรวิธีไหนอบตจัดการนั้นจัดการสัญญาผู้จ่ายจ่ายเงินให้จ่ายเงินเสร็จจังหวัดเป็นคนติดต่อเพราะเมื่อกี้ก็จังหวัดมีการหาคนติดต่ออยู่แล้ว ติดต่อหาคนทำหาอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็คือแจ้งให้อบตเขาทราบ ว่าวันไหนที่เรารับเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะไปแจกที่ไหน อย่างนั้นเขาอาจจะไปดูก็ได้ก็จบกัน งานมันก็เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้อบตมีแต่ห่วงเรื่องแรกเรื่องการสั่งการชัดเจนว่าใช้เงินกันยังไงสั่งการชัดเจนเงินออกมาให้จบเรียบร้อยไปช่วยจัดจ้างเองเพราะถ้ามันแต่ละคนทำคงลำบากอย่างที่ว่าเพราะเมื่อเขาทำตรงไหนอย่างไรจังหวัดติดต่อแล้วคราวนี้ก็แค่ว่าอบตก็ไปดูตามวันที่ท่านกำหนดว่าที่ไหนให้เขาทราบเท่านั้นเองก็น่าจะโอเคผมให้ท่านสั่งการชัดเจนนะครับขออนุญาต
ท่านใดมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ทางอบจอยากจะเหนื่อยหน่อยวันแรกเชิญ
ครับ ขออนุญาต เมื่อกี้ได้โทรศัพท์คุยกับท่านนายกนะครับเงินของเราเนี่ยงบกลางตั้งไว้3 ล้านคือ 1% ตั้งเกินจากนี้ไม่ได้ 1% ของรายได้นะครับก็คือ3 ล้านบาทนะฮะจังหวัดตั้งโจทย์มา4 ล้าน 8นะครับอันนี้จะทำยังไงครับ แล้วก็ อบจเป็นวันแรกซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับเอกสารยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับแล้วจะทำยังไงนะครับการอนุมัติวันอาทิตย์ได้หรือไม่นะครับนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับแล้วก็ ท่านนายกบอกว่าอยากจะให้เงิน15 ล้านทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับนะถ้าเป็นไปได้จ้าง ร้านโต๊ะจีนหรือทางอาชีวะแบ่งไปฮะอยากให้เงินก้อนนี้ตกอยู่กับจังหวัดเพชรบุรีนะครับส่วนเรื่องการขนส่งเนี่ยอบจช่วยส่วนหนึ่งนะทางหลวงชนบทอะไรเงี้ยระดมหน่วยงานที่มีรถยนต์นะครับแล้วก็มีคนนะครับ ก็ มีเรื่องใหญ่ก็คือ พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะแต่ว่าเอกสารยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับอยากจะให้องค์กร เอกชนอื่นรับช่วงในวันแรกนะฮะซึ่งจังหวัดดูด้วยครับนะรับช่วงไปแล้วของอบจเนี่ยก็เป็นวันราชการนะครับเพื่อที่จะได้เดินเรื่องเอกสารได้ง่ายกว่านะครับครับขออนุญาตครับกราบเรียนครับ
ขอบคุณครับผมเรียนท่านเป็นข้อมูลอย่างนี้นะ จริงๆเนี่ย ผมเห็นด้วยกับท่านว่าเงินควรจะตกในนี้ แต่ศักยภาพเราทำได้เปล่านะเราต้องคิดอีกที อย่างที่เชียงใหม่ผมก็ยกตัวอย่างอีกเชียงใหม่ยกให้อบจเลย นายกบุญเลิศ รับไปบุญเลิศก็รู้ว่าของตัวเองเท่าไรของอบจของตัวนี้อะไรก็เฉลี่ยหมดเลยจบเลยนะของเขาวันพรุ่งนี้นะ20,000ขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็มาลงใครจะมาแจกก็นั่งเครื่องบินมาด้วยเพราะว่าเครื่องบินเขาบริการฟรีอันนั้นเขาก็ทำที่โน่นเลยแต่ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเหนียว ซึ่งมันไม่ค่อยเสียข้าวเหนียวลูกชิ้นปิ้งอะไรต่ออะไรมันง่ายหมูปิ้งเป็นไส้อั่วอะไรเงี้ยกับเชียงรายเนี่ยคล้ายๆกัน นะอันนั้นเขารับบริหารจัดการไปก็ง่ายผมเพิ่งโทรคุยมาทั้งสองที่ นะครับแต่ทีนี้ของเราเนี่ย ก็
เห็นประธาน
ยังไม่มีเจ้าภาพใหญ่ไงก็เลยต้องคุยกัน
ผมว่าจะไปห่วงเงิน15 ล้านเลยครับขณะนี้คนอื่นเขามาใช้บ้านเราเยอะแยะให้เขาไปทำครับ
นะ
ให้เขาไปทำขณะนี้คนกรุงเทพมาใช้เงินบ้านเราเยอะแยะ15 ล้านให้เขาไปครับ
คือเป้าเนี่ยผมไม่ต้องการอะไรต้องการข้าวไปถึงพี่น้องตามกำหนดข้าวไม่บูดไม่เสียเท่านั้นแหละส่วนใครจะไปทำแล้วมันจะได้กำไรอันนั้นก็ว่ากันแล้วผมจะไม่จับเลยเหมือนพระธรรมยุทธ์นั่นแหละไม่จับไม่แตะอะไรทุกอย่าง เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นโปรโมเตอร์ก็นั่นแหละ นะทีนี้ถ้าของเราเนี่ยมันทำได้ก็อยากให้ทำที่แต่ 20,000 เนี่ยนะฟังท่านผอ.อาชีวะบอกว่าแค่ 5,000 ก็ยังแบบอย่างที่เห็นนะ แล้ว 20,000 นะผมว่า มันต้องคิดตรงนี้นะคือทำได้อยากให้ทำแล้วก็ เวลาที่จะไปปรึกษาหรือมันน้อยไงผมถึงต้องรบกวนท่านวันนี้เพราะฟังเมื่อวานนี้เองว่าวันนี้นัดประชุม ถ้ามันมีเวลาให้หายอกหายใจเนี่ยโอ้เรื่องนี้ไม่ยากอะผมให้แต่ละแห่งทำไปของใคร1,000ก็ไปส่งเองไปคน1,000ก็ยากง่าย นะ เชิญท่านประจวบ
ผมกลัวอย่างหนึ่งฮะไม่ใช่ว่าเขาทานไปบ่นไปว่านี่หรือมาจากเพชรบุรีนะก็อยากให้อาหารมันมีคุณค่านะแล้วก็ อร่อยด้วยไม่ใช่ว่าทำไป บ่นไปไม่ทานไปบ่นไปว่านี่หรือมาจากเพชรบุรีนะ อยากได้คำชมด้วยครับไม่ใช่ว่ากินไปบ่นไป
คือทุกวันนี้เราทำให้ที่ ราชภัฏ นะ500-600ก็ทำ400มีเจ้าหน้าที่มาอันนั้นศักยภาพเราโอเคแม่บ้านมาช่วยแต่ที่นี่มันวันละ 20,000 ผมดูแล้ว 20,000 กล่องเนี่ยมันโอ้โหผมว่ามันสาหัสสากรรจ์นะตรงนี้ก็ฝากกราบเรียนท่านนายกด้วยเดี๋ยวผมจะคุยกับท่านนายกอีกทีนะก็ผมว่าหลักการเราเห็นเป็นไงนะผมคิดว่า ถ้ามันอย่างนั้นไม่สะดวกเนี่ยก็ต้องให้ทาง ผู้รับก็ทำไป นะส่วนในการไปตรวจเนี่ยยกตัวอย่างอย่างวันหนึ่งเนี่ยมีอยู่5 อบต.ผมก็ถ้าได้ข้อสรุปเป๊ะปุ๊บเดี๋ยวก็จะทำคำสั่งตั้งไปเลยของท่านก็ไปเป็นตัวแทน แห่งละคน ไปตรวจไปถึง ที่ไปมอบไปทำพิธีอะไรต่ออะไรตรงนั้นก็ถือว่าตรวจดูคุณภาพอะไรของเขาไปด้วย ในฐานะเป็นเจ้าของเงิน นะผมว่ามันน่าจะเหมาะสมมากกว่า ดีไหมฮะณจุดส่งมอบครับเปิดเช็คได้เลยส่งเลยกล่องไหนเป็นยังไงดีไม่ดี ก็จะตั้งคณะทำงานอย่างที่ว่าเนี่ย ดีไหมครับ ส่วนยอดนะอันนี้เดี๋ยวพูดทีหนึ่งส่วนยอด ของ เทศบาลอันไหนถ้ามันจะสูงไปเดี๋ยวเรามาปรับได้ แล้วผมเชื่อว่าเนี่ยผมยังไม่ได้พูดถึงปัญหาต่อไปที่จะเกิดนะ ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะ10 วันเลิกก็ได้10 วันน้ำลดแล้วเลิกก็ได้เวลานี้การพยากรณ์น้ำไม่มีใครแม่นสักคนแล้วครับ หรือ15 วันก็ได้หรือทางหน่วยเหนือบอกว่าเฮ้ยเห็นใจว่า7 วันมันก็เต็มที่แล้วอาจจะเปลี่ยนจังหวัดที่ยังไม่ได้มาดำเนินการต่ออีกนะครับ คือเวลานี้ผมไม่ใช่ ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านเมืองหรอกไม่สามารถจะพูดได้ 100% แต่ก็ได้แต่คาดการณ์เท่านั้นแหละ นะ ผมยังดูเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติทำไปครึ่งเดียว พี่น้องประชาชนน้ำลดแล้ว ผมว่าก็เพื่อความเป็นธรรมก็อาจจะทุกแห่งเนี่ยมาทำเอกสารแต่ก็เฉลี่ยเงินคืนกลับคืนไปให้มันเท่าๆกันจาก 50,000 อาจจะเหลือ 25,000 ก็ได้ นะฮะอันนี้คือเหตุการณ์อนาคต ที่ผมกำลังคุยกันกับสายแต่ไม่กล้าไปกระทุ้งถึงข้างบนเพราะว่าเป็นข้อสั่งการมา ว่าเอ้ยเอาสัก10 วันพอแล้วมั้งอะไรเงี้ยผมก็กำลังปรึกษากับท่านอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้เราก็ต้องตั้งไปฟูลทีมคือที่อื่นเขารับหมดอ่ะ แล้วเขาไม่ได้ถามเราว่ารับหรือเปล่า